ท้องไหม ต้นสังกัดนางเอกดังตอบทันควัน หลังลือกันว่อน เอเจนซี่ของซนเยจินได้ปฏิเสธข่าวลืออย่างเป็นทางการว่านักแสดงหญิงกำลังตั้งครรภ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาซนเยจินได้โพสต์ภาพตัวเองสองรูปในชุดสีขาวบนอินสตาแกรม หลังจากนั้นไม่นานในโลกออนไลน์ก็เริ่มคาดเดาว่านักแสดงหญิงอาจจะกำลังมีข่าวดีเรื่องทายาท ซึ่งทำให้ผู้คนเริ่มแสดงความยินดีกับเธอในความคิดเห็นแบบถล่มทลาย ต่อมา เอ็ม สตรีม เอนเตอร์เทนเมนต์ ต้นสังกัดของซนเยจินได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงข่าวลือดังกล่าวโดยระบุว่า ข่าวลือการตั้งครรภ์ไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนหากมีข่าวดี เราจะเป็นคนแรกที่แจ้งให้คุณทราบอย่างเป็นทางการ เมื่อเดือนที่แล้วซนเยจินและยอนบินเดินทางกลับเกาหลีหลังจากเดินทางไปฮันนีมูนหลังจากแต่งงานกัน เมื่อต้นฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา